ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับท่านภัครธรณ์เทียนชัยได้มอบหมายให้กับผมนะครับรองผู้ว่ามาร่วมในพิธีซึ่งวันนี้ทางเมืองพัทยานะครับได้ร่วมกับทางทัพเรือภาคหนึ่งนะครับได้นำน้ำน้ำจืดนะครับน้ำกินน้ำใช้เนี่ยมาแจกจ่ายกับพี่น้องประชาชนชาวเกาะล้านนะครับซึ่งเป็น เรื่องที่ดีนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับที่ทางเมืองพัทยาเนี่ยพยายามที่จะดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในยามภัยแล้งเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องในทุกปีนะครับปีนี้นอกจากการดูแลเรื่องของการประสานการจ่ายน้ำจากทหารเรือแล้วเนี่ยนะครับทางเมืองพัทยายังมีแผนในการที่จะปรับตั้งรับนะครับในการที่จะช่วยพี่น้องประชาชนในช่วงสถานการณ์ภัยแล้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขยายพื้นที่กักเก็บน้ำนะครับธนาคารน้ำต่างๆนะครับในพื้นที่เพื่อให้สามารถรับน้ำจืดได้มากขึ้นนะครับ รวมทั้งเรื่องของการที่จะขยายฐานการผลิตของประปาต่างๆซึ่งเป็นความพยายามของผู้บริหารเมืองพัทยานะครับในการที่จะมาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ในฤดูกาลภัยแล้งนะครับก็ต้องฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นี้พื้นที่นี้น้ำหายากนะครับแล้วก็ฝากให้ทุกท่านได้ช่วยกันประหยัดการใช้จ่ายนะครับบางทีสามารถนำกลับมาใช้ได้อีกนะครับเช่นน้ำผ่านการซักล้างอะไรต่างๆสามารถนำกลับมารดน้ำต้นไม้นะครับหรือว่าสามารถนำไป ซักล้างในจุดที่ไม่ต้องใช้น้ำสะอาดมากนักนะครับก็สามารถนำกลับมาใช้ได้อีกฝากถึงผู้ประกอบการนะครับได้รณรงค์ขอความร่วมมือพี่น้องซึ่งมาเข้าพักท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยได้ช่วยกันประหยัดน้ำในช่วงสถานการณ์โควิดก็ได้ช่วยกันในเรื่องของการดูแลเรื่องของกาด จะตกนะครับเรื่องของหน้ากากเรื่องของมาตรการการล้างมือต่างๆนะครับก็ยังขอให้ดำรงความเข้มงวดเข้มแข็งต่อไป